สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนงวดที่แล้วนะครับลงไว้ สองสูตรนี้นะครับสองสูตรเทียบชนนี้หลุดนะครับ ชนกันที่เลขสี่กับเลขเจ็ดนะครับเข้ามาที่สูตรนี้นะครับสูตรนี้ไม่ได้ลงนะครับงวดที่แล้วแต่เขียน ผลลัพธ์ของสูตรให้ดูเฉยๆนะครับว่ามีอีกหนึ่งสูตรที่ไม่ได้ลงนะครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเข้ามานะครับสูตรที่ไม่ได้ลงเข้ามาเดี๋ยววันนี้ เรามาตามสูตรนี้นะครับ เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับก็ ลองดูสูตรเดียวนะครับงวดนี้แล้วก็ สี่ตัวนี้ถ้าเรามาตัดด้วยคู่คี่นะครับก็จะเหลืออยู่สองตัวนะครับถ้าสูตรคู่คี่ไปต่อนะครับ เดี๋ยวมา ลองพิจารณาดูนะครับก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลง ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตรนี้งวดแรกนะครับสถิติที่เริ่มเข้ามา จากงวดที่ออกหกศูนย์ห้านะครับ งวดแรกหกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ได้เลขสี่แล้วก็เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสี่ตัวสี่ ห้า หก เจ็ด ผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้านะครับหลักร้อยตัวที่เข้ามาคือเลขหก สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบนะครับสิบบวกสองเป็นสิบสองได้สอง สาม สี่ ห้านะครับกับผลรางวัลที่ออกห้าสามศูนย์ เลขห้านะครับเข้ามา บวกกันแล้วนะครับได้สาม สี่ ห้า หกนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ ห้า สาม ตัวที่เข้ามานะครับหลักร้อยบน เลขสี่ บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออก เจ็ด แปด สองตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง สอง สาม สี่ ห้า กับผลรางวัลที่ออกสี่ เจ็ด แปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้ม แปด หนึ่ง สองนะครับผลรางวัลที่ออกตัวที่เข้ามาคือเลขแปด สองบวกศูนย์บวกแปดบวกศูนย์เป็นสิบ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับกับผลรางวัลที่ออกสอง ศูนย์ สอง หลักร้อยบนคือเลขสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ กับผลรางวัลที่ออกสี่ สี่ หก หลักร้อยคือเลขสี่ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้า ห้า หนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า ของงวดที่ผ่านมานะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ผลรางวัลที่ออกเก้า เก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้านะครับ งวดที่แล้วเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับงวดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับ งวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่ เพิ่มไปนะครับทีละหนึ่งแต้ม ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ หนึ่ง ธันวาคมหกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับกับสูตรหลักร้อยบนนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ งวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลัก หมื่น บวกหลักพันบวกหลักร้อยนะครับบนนะครับ แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ถ้าเรามาพิจารณานะครับในสี่ตัวนี้นะครับ จากสูตรเลือกคู่คี่นะครับเพราะว่างวดนี้มีสูตรเดียวนะครับ ก็ว่าจะลองพิจารณาจากสูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ถ้าเรามาพิจารณานะครับจาก สูตรเลือกคู่คี่นะครับ ในนี้สี่ตัวก็จะมีเลขคู่ สองตัวเลขคี่สองตัวนะครับ ถ้าเรามาพิจารณาจากสูตรคู่คี่ตัดด้วยสูตรคู่คี่ก็จะเหลือสองตัวนะครับ มาดูสูตรเลือกคู่คี่นะครับสูตรเลือกคู่คี่ก็ ลงให้ดูไปแล้วนะครับ สูตรเลือกคู่คี่นะครับเดี๋ยวนะครับ สูตรเลือกคู่คี่นะครับ ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับงวดแรกที่ลงนะครับสถิติจากงวดที่ออก ห้าสามศูนย์นะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูนะครับ กับสูตรเลือกคู่คี่นะครับ ถ้าจากงวดที่ออกห้าสามศูนย์นะครับ เลขเจ็ดนะครับเลขคี่ก็จะมีเลขสามกับเลขห้านะครับก็จะเหลือสองตัวงวดต่อมาในได้เลขคู่นะครับเลขสองก็จะเหลือสี่กับหกนะครับ ได้เลขสามเลขคี่นะครับเจ็ดกับเก้า ได้เลขศูนย์เลขคู่นะครับสองกับสี่นะครับเข้ามาที่เลขสี่ ได้เลขสองนะครับเลขคู่ก็จะเหลือหกกับแปดนะครับเข้ามาที่เลขแปด ได้เลขหกนะครับเป็นเลขคู่ก็จะเหลือเลขศูนย์กับเลขสองนะครับเข้ามาที่เลขสอง ได้เลขสี่นะครับ เลขคู่นะครับก็จะเหลือสี่กับหกนะครับเข้ามาที่เลขสี่ ได้เลขเก้านะครับเหลือเก้ากับหนึ่งนะครับเข้ามาที่เลขเก้าได้เลขสามเป็นเลขคี่นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับก็จะมีเก้ากับหนึ่งนะครับที่เป็นเลขคี่ของงวดนี้สูตรเลือกคู่คี่ได้เลขห้านะครับเป็นเลขคี่นะครับ ถ้าพิจารณาจากเลข สูตรคู่คี่นะครับก็ จะมีเลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับถ้าเอาตามสูตรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นไปได้หมดนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับถ้าสูตร ถ้าสูตรนี้ยังไปต่อนะครับสูตรเลือกคู่คี่ไม่ผิดนะครับก็ ลองดูที่เลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับ แต่ถ้า สูตรนี้ไปต่อคู่คี่ผิดนะครับก็อาจจะเป็นเลขสี่กับเลขหกนะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับส่วนตัวก็วัดไปตามสูตรนะครับก็มอง มองว่านะครับก็จะ วัดไปตามสูตรผิดถูกก็ช่างมันนะครับผมส่วนตัวนะครับก็เอาตามสูตรนะครับวัดไปนะครับ ห้ากับเจ็ดนะครับหลักร้อยบนงวดนี้นะครับจะมาไหม ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ